กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับกับเวทวิไลตอนนี้ก็ถือว่า เวลานะครับ เที่ยง สี่สิบสาม นาทีนะครับใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะครับมาพบมาเจอกันคือแอดวิไลบอกนะครับกะ อ้าว เมื่อกี้นี่พักเบรกไปส่วนระยะหนึ่งหลังจากแอดวิไลนะครับปล่อยตัวเลขแนวทางของ อ่าซองล่างสายพอจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็เลยไป ส่งญาตินะครับที่เป็นญาติกันที่มางานขาวดำนะครับเพิ่นจะเดินทางกลับจังหวัดขอนแก่น ก็คือเป็นน้อง น้องสาวแม่ย่ายนะครับเพิ่นมางานขาวดำ นะครับซึ่งเป็นญาติกันนะครับ แล้วก็งานก็เสร็จสิ้นลงก็เดินทางกลับจังหวัดขอนแก่นทางทางอำเภอภูเวียงนะครับ ก็เลย เพิ่งได้กลับมาพบเจอกับ เอฟ ซี ที่แอดวิไลเกินไว้นะครับว่าจะได้ตัวเลขแนวทางของทำจากสายของฉบาส่งมาให้นะครับก็คือ แนวทางของตาจันนะครับ เอาครับมือว่านนี้นะครับที่แอดวิไลลง แนวทางของ แนวทางที่สบาส่งมาให้นะครับก็คือสูตรถล่มเจ้ามือนะครับ มีคอมเมนต์ถามมาอยู่ สองสาม คอมเมนต์นะครับว่า ตัวเลขได้มาจากสายตรงจริงบอ คำว่าสายตรงนะครับ เอฟ ซี แอดวิไลจ๋าบอกให้ฟังแบบนี้ ก็คือตัวเลขนี่เป็นได้มาจากสายของสบา นะครับแอดวิไลกับบได้ถามชบานะครับว่า ชบาเพิ่นได้มาแบบใดหรือ เอฟ ซี ของสบาส่งมาอีกทอดหนึ่ง ก็เป็นไปได้นะครับ ครับเอาง่ายๆสรุปง่ายๆนะครับการความเชื่อมั่นที่เฮาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับแอดวิไลก็เคยบอกอยู่ตลอดทุกสิ่งอย่าง ตัวเลขแนวทางบ่ว่าจะมาจากผู้ใหญ่ใจดีมาจาก เอฟ ซี ใจดี จากนักคำนวณต่างๆให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่คิดว่าทุกสิ่งอย่างล้วนเป็นแนวทางนะครับแอดวิไลกับบอกล้าการันตีนะครับว่า อ่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เข้าใจคำว่าแนวทางนะครับ แอดวิไลก็บอกอยู่ตลอดว่าแนวทางที่ได้มา แอดวิไลนำเสนอตามที่ได้มา ไม่เคยปรุงแต่งนะครับก็คือได้มาแบบใดนำเสนอแบบนั้น จะเข้าจะหลุดเป็นเรื่อง ของอนาคต อ่าบ่มีผู้ใดยังรู้ใดเอาให้เข้าใจตามนี้นะครับ นั่นคือตัวเลขแนวทางสูตรถล่มเจ้ามือ ที่แอดวิไลปล่อยไปเมื่อวานนี้หรือบ่ว่าจะเป็น อ่า จากสำนักใดนะครับก็ตามเรื่องของตัวเลขแนวทางแอดวิไลกะบ่เคยว่า จะพันเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็เป็นการ เป็นแนวทางทั้งนั้นนะครับเอาให้ เอฟ ซี เข้าใจตามนี้นะครับ ให้ใส่ดุลพินิจเอานะครับแนวทางก็คือแนวทางนะครับ อ่าครับมาในคลิปนี้จะเป็นแนวทางของตาจันนะครับ อ่านี่ก็เป็นจากสายงานของฉบาส่งมาให้นะครับ ของตาจันนี่จะเป็นบนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียว นะครับ ครับเป็นบน อ่ามาเบิ่งกันนะครับ เขาจะมาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ เอาวิ่ง หนึ่งกับสองนะครับงวดนี้แนวทางของตาจัน ครับหนึ่งกับสอง ครับจับคู่นะครับมีหกชุดนะครับ มีหกชุด อ่ามีหกชุด อ่าตาจันนะครับแล้วก็ชบาทรงมานี่บ่มีตัววงกลมนะครับ อืมบ่มีตัววงกลม นะครับ อ่าเริ่มจากชุดแรกครับ อ่าหกหนึ่ง หกสอง หกสาม ต่อไปครับสองหนึ่ง สองสาม สองห้า อ่ะครับมีแค่นี้นะครับ อ่ะมีแค่นี้นะครับคือ หกชุดนะครับมีหกชุด อ่าไม่มีตัววงกลมนะครับอ่าก็คือนำเสนอตามที่ได้มาคือแอดวิไลเบานะครับ หกชุดนะครับจะมีนะครับเอาขอทวนอีกรอบหนึ่ง อ่าตาจันหนึ่งตุลาคมหกแปดนะครับวิ่งหนึ่งกับสองอ่าเป็นบนอย่างเดียวนะครับแนวทางเป็นบนอย่างเดียว อาจับคู่ครับหกหนึ่งหกสองหกสาม สองหนึ่งสองสามสองห้านะครับมีแค่นี้หกชุด อ่ามือนี้แอดวิไลลงให้นะครับ อ่าลงให้วันที่ ยี่สิบหกวันศุกร์ครับมือนี้ อ่า ลงให้วันที่ อ่ายี่สิบหก กันยายน หกแปดนะครับนี่คือมือลงแนวทาง ของตาจันนะครับ อามือนี้สบาส่งมาให้นะครับจะมีอยู่ ของตาจันนะครับแล้วก็เลขมีที่มาจากกทม เดี๋ยวแอดวิไลลงให้นะครับรายการ มีแม่ แม่แปดสามแม่ เอฟ ซี จากลพบุรี เซียนไม่ออกนามน้องเมย่าแล้วก็ปู่ดำห้าหกสำนัก เดี๋ยวแอดวิไลจะทยอยอัปเดตลงให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกัน ได้เบิ่งกันแน่นอนนะครับสบาส่งมาให้ นะครับอันนี้คือแนวทางของตาจันนะครับแคปหน้าจอกัน งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมครับมีหกชุดนะครับมีหกชุด วิ่ง หนึ่งกับสองบนอย่างเดียวครับหก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สอง ห้านะครับตัวเลขแนวทางชัดเจนแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอาสำหรับคลิปต่อไปนะครับจะเป็นของสำนักใดนะครับอาจังใดก็รอติดตามกันแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับฝากแชร์ออกไปนะครับให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำ แล้วก็ ขอบคุณที่สบาส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับสายงานของสบา นะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกัน ครับเรื่องของตัวเลขแนวทางปูหาเก้าซีนะครับแอดวิไลกะได้ อธิบายให้ เอฟ ซี ไปแล้วนะครับ ฟังกันชัดเจนก็คือ แนวทางปู่ห้าเก้าสี่งวดนี้นะครับปูขอเบรกหนึ่งงวดนะครับ เพราะว่าแนวทางของปูหลุดสองงวดติดนะครับ อ่าเป็นเรื่องธรรมดาแนวทางหลุดต้องมา relax สูตรใหม่นะครับปูก็เลยว่าจะ อ่าคิดสูตรใหม่ อ่านะครับถ้าหลุดสองงวดติด อ่าแนวทางของปูหาเก้าซีจะเป็นแบบนี้ทันทีนะครับปูจะ relax สูตรใหม่ทันที อ่าเพราะว่า แนวทางของปู่ห้าเก้าสี่นี่ถ้าบ่จำเป็นนะครับ เอฟ ซี เฮากับอ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นขาประจำปูจะเข้าใจดีนะครับถ้าเขาก็เข้าตัวตรงส่วนหน่อยจะเข้าตัวกลับนะครับปูนี่ เรื่องสูตรคำนวณตัวเลขแนวทางนี่ปูให้ความสำคัญอีหลีนะครับสำหรับปูหาเก้าซีปูจะจริงจังกับสูตรนะครับถ้าคือหลุดก็คือเบรก ต้อง relax สูตรใหม่ทันทีนะครับอ่าให้เข้าใจนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์รอคอยปูหาเก้าซีนะครับงวดนี้งดหนึ่งงวดนะครับสิบหกตุลาคมเฮาจังว่ากันใหม่เอาคลิปนี้จากลากันไปครับกับตัวเลขแนวทางของตาจันฝากแชร์ออกไปเยอะๆให้ เอฟ ซี ทางช่องได้หูได้เห็นนำกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ